นายที่พี่เราไปด้วยดิพี่บอยพี่บอย
อ่ะ ว่า
หลังพี่อ่ะพี่บอยผมอยู่หลังพี่พี่บอยอ่ะเนี่ยผมอยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
พี่บอยเฮ้ยพี่
กลางกลางกลาง
ไอ้เหี้ยโดนแทนพี่บอยยิง เฮ้ยพี่บอยบอกใครพี่อย่ายิงผมดิ เฮ้ยพี่บอยบอกใครพี่ว่าตีกันดิ แล้วผมเนี่ย แคนพี่กลัว เฮ้ยพี่บอยแป๊บนึงแต่พี่ตีผม
ไม่ขนามือพี่เลย
ไอ้ไม่ต้องเดินออกไป
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ไอ้เหี้ย110นั่นก็ไม่กล้าออกร้อยเนี่ย
ไอ้ไม่ต้องออกไป
110ทำไมหรอ
มันอยู่ในนี้แหละดีแล้ว
เออตีหมดเลยล่ะตีหมดเลย
ไม่ขนามือพี่เลย
ไอ้ควายยิงกูคนเดียวยิงไม่แตกเลยเหี้ย
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ยิงกูไม่โดนพี่บอยที่ผมมาหน่อยดิพี่บอยอยู่ไหนวะ อ้าวพี่บอยหายพี่บอยที่ผมมาหน่อยวันที่3พี่บอย3แกนพี่บอยที่ผมมาหน่อยพี่ มาหน่อยดิกระโดดอยู่ไหนพี่บอย บอกพี่บอยที่ผมมาหน่อย โอ้ยเหี้ย110ที่นี่ก็ไม่ออก
แหวกแหวก
110ท้ายเหี้ยยังจะมาตี
ไม่ตาย อย่าบานเลย
ไม่ขนามือพี่เลย ทีหลังขอเก่งกว่า
ไอ้ที่ไปมาเหลือแค่เนี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
โอ้ยพี่บอ
ตีว่าจะตาย
ย
โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
ไม่ขนามือพี่เลย ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ไม่ได้อะไรอ่ะ
โอ๊ยเจ็บจังเลยมึงแตกแล้วเหรอไอ้มึงแตกแล้วเหรอ
ง่ายจะออกข้างนอก
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
ว่าตายแบบนี้
โอ้ย ไปยิงดิวะ
ผมยิงอะไรอ่ะ
จะตาย
อุ้ยจะตายจะตายตาย อุ้ยจะตายจะตายตาย
โอ๊ยใกล้ตายแล้ว
อุ้ยจะตายแล้วอุ้ยจะตายจะตาย ออกมาเรื่องหนึ่งผมมาเนี่ยผมใส่แค่ธรรมดาเลยน่ะ
โอ้เต็มดำดูตัวมึงด้วยตัวอะไร
มา
ตัวมึงตัวอะไรมึงดูเนี่ย
Here comes the danger up in this club.
อุ้ยมัน ก็
When we get started, man, we ain't gonna stop.
ก็ตัวไปดิไม่รู้
มึงต่อยมึง
We gon' turn it out till it gets too hot.
ใช้หมัดปะล่ะมึงใช้หมัดกูใช้มีดอ่ะ
Everybody sing, hey, yo. Tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last warning, a courtesy call. Hey, yo. Here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo. Tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last warning, a courtesy call.